ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ แกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้จะเปิดบ้านเจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ดาร์บี้มีอยู่ สิบสี่ แต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มา หนึ่งต่อสอง ครับ คืนวันนี้เวนรูนี่กุนซือจำบทสิทธิ์ใช้งานราเวลมอริสันนะครับมิดฟิลด์ที่ติดโทษแบนครับ แต่ว่า สาม แนวรุกยังอยู่นะครับ ทอมลอเรนซ์เฟดดี้อีเบเซเล่นะครับ ข้างหน้าเป็นโคลินคาซิมริชาร์ดเหมือนเดิม ฝั่งของทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮม สามสิบสอง แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับปีเตอร์โบโร สองต่อ สอง นะครับ ตรงกลางเป็นไรอันวูดแนวรุกมีลูคัสจุสคูวิกกับสกอตโฮแกนเป็นตัวชูโรงนะครับ เกมหน้าที่เจอกันเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านชนะ สองต่อ ศูนย์ ครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายังยกให้ดาร์บี้เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ คือจะว่าไปถ้าดูจากแต้มจริงๆเนี่ยดาร์บี้ต้องคะแนนมากกว่านะครับ แต่ว่าไปโดนหัก ยี่สิบเอ็ด แต้มครับ ก็เลยมีอยู่แค่ สิบสี่ คะแนน ผมยังชอบไปที่แนวรุกของดาร์บี้นะครับ เกมนี้เล่นในบ้านตัวเองครับ ยังน่าเชียร์แกะเขาเหล็กดาร์บี้มากกว่านะครับ เกมนี้แย่สุดคือเสมอครับ แล้วเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นต่อนิดเดียวแบบนี้น่าเชียร์มากกว่าครับ ผมมองว่าดาร์บี้มีมุมเสมอเต็มที่เจ็บตัวเล็กน้อยแต่ว่ามีมุมเบียดชนะสูงเชียร์ดาร์บี้นะครับ